ยินดีต้อนรับนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องหรอติวบอลนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบอกเลยตรงๆนะครับคืนนี้นะครับไม่ใช่คืนนะครับของทีมดังทุกทีมนะครับเพราะมีอย่างน้อยนะครับ2จาก4คู่นะครับที่ราคานะครับมันเปิดมาล่อนะครับถ้าคุณนะครับดูแค่ชื่อทีมนะครับมีโอกาสเจ็บอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าคุณนะครับดูสถิติที่ผมเอามาให้นะครับคุณจะเข้าใจทันทีนะครับว่าคู่นี้นะครับทำไมผมถึงไม่กล้าไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จัดมาให้กันนะครับกับอีก4คู่เด็ดนะครับ4ใหญ่นะครับในลีกดังนะครับวันนี้ก็จัดมาให้กันก่อนเลยครับคู่แรกนะครับที่เป็นศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านลิเวอร์พูลนะฮะที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 3นะครับส่วนทางด้านครับคู่ที่2ครับเป็นศึกฟุตบอลสเปนซูเปอร์คัพนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านแอตมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเรอัลมาดริดนะที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตี 2นะครับส่วนทางด้านนะครับคู่ที่3ก็เป็นศึกฟุตบอลครับฝรั่งเศสนะครับซูเปอร์คัพครับเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับแข่งขันกันนะครับในที่คูเวตนะครับ ที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านนะครับเปแอสเชนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ พบกับทางด้านนะครับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตี 1นะครับและทางด้านคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายก็เป็นศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนะครับเอซีมิลานครับเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเจนัวนะครับที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตี 2:45นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับทางด้านลิเวอร์พูลนะที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 3นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ 1.00 ครับเรทนะครับจะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านลิเวอร์พูลนะอยู่ที่ 0.91 นะครับและทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับอยู่ที่ 1.01 นะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.85 นะครับเรทก็จะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลซะมากกว่าเลยนะครับอยู่ที่ 1.58 นะครับส่วนนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับลิเวอร์พูลนะก็อยู่ที่ 5.30 นะครับก็จะเห็นว่านะครับในนะครับเลนนะครับราคาที่เปิดมาครับและทางด้าน1คูณ2เองนะครับตรงนี้นะครับก็จะให้นะครับไปนะครับในทางที่แตกต่างกันครับแต่ทางด้านครับ1คูณ2ครับจะให้เลนนะครับแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับซะมากกว่านะครับและส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับที่ดูดีกว่านะครับก็อยู่อันดับที่1นะครับหรือหัวตารางนั่นเองนะก็แข่งไป20นัดนะครับชนะ15เสมอ3แพ้ไป2มีอยู่48คะแนนนะครับส่วนนะครับฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับลิเวอร์พูลก็อยู่อันดับที่4นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับก็แข่งไป20นัดนะครับชนะ10เสมอ4แพ้ไป6มีอยู่34คะแนนเท่านั้นเองครับก็จะเห็นว่าครับอันดับตารางคะแนนตรงนี้นะจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะที่อันดับที่ดูดีกว่าครับและทางด้านคะแนนเองนะครับก็มีมากกว่าทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านลิเวอร์พูลอย่างเห็นเห็นกันเลยนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน5นัดล่าสุดครับก็จะเป็นทางด้านนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะฮะที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับมาได้2เสมอ2นะครับพ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านอาร์เซนอลนะไปเพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านอาร์เซนอลครับก็ได้เอาชนะมานะครับที่1-0นะครับส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลนะก็ยังเสมอกันนะที่2-2นะครับแต่ก็ถือว่านะครับ head to head ในการพบปะกันนะครับใน5นัดล่าสุดตรงนี้จะเป็นทางด้านนะครับลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่านะครับและนัดล่าสุดเองนะครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะที่เอาชนะมานะครับแต่ก็ต้องมาดูกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับที่เป็นทางด้านครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลครับว่าจะจบสกอร์กันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับใน 10 นัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็ออกมาที่ค่อนข้างนะครับดูดี very good เลยนะครับใน 10 นัดนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับมาได้8นะครับเสมอ1นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับและนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลครับบุกไปเยือนทางด้านบอร์นมัธครับก็เฉือนเอาชนะมาครับที่3-2ครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับก็ได้ถล่มนะครับแอสตันวิลล่าไปถึง3ประตูขออภัยครับ4-1นะครับและนัดก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันครับก็เฉือนเอาชนะมาครับที่2-1นะครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นของทางด้านอาร์เซนอลนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้ก็ออกมาที่ดูดีอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับใน10นัดครับก็ออกมาที่ดูดีเช่นเดียวกันนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้5นะครับเสมอ4นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1นัดเองเท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านครับลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเยือนทางด้านฟูลแลมนะครับก็ได้เสมอกันนะครับที่2-2นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับอย่างลีดยูไนเต็ดก็เสมอกันนะครับที่0-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับวูฟแฮมตันนะครับก็ได้เฉือนเอาชนะมานะครับที่2-1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นครับโดยรวมๆนะครับของทางด้านครับลิเวอร์พูลใน10นัดล่าสุดตรงนี้ครับก็ออกมาที่ค่อนข้างดูดีพอใช้ได้นะครับแต่ดูดีนะครับน้อยกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับเป็นอย่างมากกันเลยนะครับและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้ครับอย่างทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับก็จะมีเป็นทางด้านนะครับคาราฟิโอลี่นะครับดาวแมนนะครับมอสเกลนะครับก็มีเพียงแค่3คนเท่านั้นครับส่วนนะครับฝั่งของผู้เยือนอย่างทางด้านลิเวอร์พูลนะก็มีนะครับเป็นทางด้านครับบาเซติกนะครับเอนโดนะครับอิซักนะครับลีโอนี่นะครับโมเมดซาร่านะครับสแกลลอนนะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นตรงนี้นะครับจะเป็นฝากฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทางด้านลิเวอร์พูลนะที่มีมากกว่านะครับและตัวผู้เล่นหลักนะครับอย่างทางด้านครับอูโกเอติติเก้นะครับก็ไม่ได้ลงและทางด้านโมเมดซาร่านะครับก็ไม่ได้ลงเช่นเดียวกันนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบ 4-3-3 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านเดวิดไลยานะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นะครับก็ใช้เป็นทางด้านกาเบรียลครับที่ยืนคู่กับซาลิบานะครับและ3ตัวบนก็เป็นทางด้านทอสซานะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกซ้ายนะครับและปีกขวาเป็นทางด้านซากะนะครับส่วนหน้าเป้านะครับก็ใช้เป็นทางด้านนะครับวิกเตอร์เกียวกเรสนะครับที่ยืนคณะเป้าให้กับทางด้านครับอาร์เซนอลนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงครับของทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านอลิสันนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับก็เป็นทางด้านครับโคนาเต้นะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านนะครับรูจิฟันไดนะครับและ 3 ตัวบนกลางรุกก็เป็นทางด้านโซโบโซสรายนะครับที่ตำแหน่งปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านแม็กอลิสเตอร์นะครับและกลางรุกก็เป็นทางด้านวิทนะครับส่วนหน้าเป้านะครับใช้เป็นทางด้านนะครับโคดี้คักโปนะฮะที่ยิงคันหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับจะเป็นนะครับทางด้านนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับที่ดูดีกว่าส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะที่ดูดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะก็ขาดตัวผู้เล่นหลักไปนะครับอย่างทางด้านโมเมดซาลาห์นะครับกับอูโกเอติติเก้นะครับและทางด้านตลาดนะครับที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 1.00 นะครับก็จะให้เรทนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 3.85 นะครับก็ให้เรทนะครับแข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับซะมากกว่านะครับและสำหรับวันนี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับ อาร์เซนอลนะครับเจ้าบ้านนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.00 นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับ Head to Head ก็ดูดีนะครับไปทางด้านลิเวอร์พูลนะครับแต่ทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับจะดูดีทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลซะมากกว่านะครับและทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับให้เรทนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2นะครับก็ให้แข็งตึงมาทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับและการเล่นในบ้านของทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่านะครับได้เปรียบนะครับทั้งสนามนะครับและก็กองเชียร์นะครับพี่หลองก็คิดว่าเลยนะครับว่า สำหรับนะครับค่ำคืนนี้นะครับอาร์เซนอลครับสามารถทะลุผ่านกำแพงนะครับที่ 1.00 นะครับตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับและคู่นี้นะครับการแข่งขันใน 90 นาทีนะครับก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะที่เก็บ 3 แต้มไปได้และยังทำประตูนะฮะอย่างทางด้านนะครับลิเวอร์พูลได้นะครับที่ 3 ประตูต่อ1นะครับและส่วนทางด้านนะครับคู่ที่ 2 ของเรานะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับสเปนซุปเปอร์คัพนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านแอตมาดริดนะครับพบกับทางด้านเรอัลมาดริดที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 2ตรงนะครับและสำหรับคู่นี้นะฮะที่เป็นคู่พระเอกนะครับบทสรุปนะครับของคู่นี้ก็จะอยู่นะครับที่ครอบครัวของพี่หลอนะครับหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับสำหรับคู่นี้ก็มีกิจกรรมให้ทายผลสกอร์กันด้วยนะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถครับคอมเมนต์นะฮะที่ใต้ช่อง YouTube แล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมาที่บ้านหลังคาเขียวนะครับหรือว่าครอบครัวของพี่หลอนั่นเองนะครับก็มาตามลายน้ำนะครับที่วิ่งอยู่บนหน้าจอกันได้เลยนะครับที่ @PL นะครับ169นะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับและสำหรับนะครับคู่ต่อไปนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลครับฝรั่งเศสนะครับซุปเปอร์คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับคู่นี้ก็ทำการแข่งขันกันครับที่คูเวตนะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านครับ PSG นะครับหรือปารีสนะครับแซงต์แชร์กแมงนะครับพบกับทางด้านนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับที่ ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 1ตรงนะครับและสำหรับคู่นี้นะทางด้านตลาดนะครับเปิดมานะครับอยู่ที่นะฮะ 1.00 ครับจะให้เลนครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับอยู่ที่ 0.93 ครับส่วนนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านนะครับปารีสนะครับอยู่ที่ 0.99 นะครับและทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 4.13 นะครับก็จะให้เรทนะครับแข็งตึงมาทางด้านที่เจ้าบ้านอย่างทางด้านปารีสนะครับซะมากกว่านะครับอยู่ที่ 1.55 นะครับส่วนผู้มาเยือนมาร์เซย์นะครับอยู่ที่ 5.10 นะครับก็จะเห็นว่าครับ rate นะครับ1คูณ2นะครับตรงนี้จะแข่งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านปารีสนะครับซะมากกว่านะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นทางด้านครับเจ้าบ้านนะครับเปเชนะครับ ที่ดูดีกว่านะครับเก็บชัยชนะนะครับมาได้4นะพ่ายแพ้ให้กับทางด้านนะครับมาร์เซย์นะครับไปเพียงแค่1นัดเองเท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับมาร์เซย์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านปารีสนะครับก็ได้นะครับเฉือนเอาชนะมานะครับที่1-0นะครับส่วนทางด้านนั้นเราลงมานะครับก็เป็นทางด้านปารีสนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านมาร์เซย์ก็กดนะครับทางด้านมาร์เซย์นะครับไปถึง3-1กันเลยทีเดียวนะครับก็จะเห็นว่านะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดตรงนี้จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างปารีสนะที่ดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็ถือว่านะครับออกมาที่ค่อนข้างนะครับดูดี very good เลยนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับมาได้8นะครับเสมอ1นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้าน ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับปารีส FC นะครับก็ได้เฉือนชนะมาครับที่2-1นะครับ ส่วนนะครับนัดรองลงมาครับก็เป็นทางด้านนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับฟอนเตเนนะครับก็ได้นะครับถล่มฟอนเตเนไปนะครับถึง4-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับปารีสนะครับแซงต์แชร์กแมงก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านฟลาเมงโกอาเจนะครับก็ได้เฉือนชนะมาครับที่2-1นะครับก็จะเห็นว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับในนะครับ10นัดล่าสุดของทางด้านครับปารีสนะครับเจ้าบ้านครับก็ถือว่าออกมาที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านครับโอลิมปิกมาร์เซย์ใน10นัดล่าสุดครับก็ออกมาที่ค่อนข้างจะดูดีเช่นเดียวกันครับแต่ดูดีนะครับน้อยกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านเปเอเชนะครับก็ทางด้านนะครับมาร์เซย์ใน10นัดล่าสุดครับเก็บชัยชนะครับได้เพียงแค่6นะครับเสมอ1ครับพ่ายแพ้นะครับไป3นะครับและนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านมาร์เซย์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านน็องต์นะครับก็ได้พ่ายแพ้นะครับให้กับน็องต์ไปนะครับถึง2-0นะครับและนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านมาร์เซย์นะครับบุกไปเยือนทางด้านนะครับบูอองเบรสนะครับก็ได้ถล่มบูอองเบรสไปนะครับถึง6-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับมาร์เซย์ก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านโมนาโกนะครับก็ได้เฉือนชนะมาครับที่1-0นะครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านมาร์เซย์นะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็ออกมาที่ค่อนข้างจะดูดีเช่นเดียวกันนะครับแต่นะครับก็แพ้นะครับให้กับทางด้านนะครับเปเอสเชนะครับที่ฟอร์มการเล่นนะครับใน10นัดครับดูดีซะมากกว่านะครับและทางด้านนะครับในค่ำคืนนี้นะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านอย่างเปเอเชนะครับวันนี้ก็มีนะครับเป็นทางด้านฮาคิมินะครับ ลีคังอินนะครับ จานทูนะครับและคนสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านนะครับ ซาฟอนอฟนะครับ ส่วนฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านครับมาร์เซย์นะก็มีเพียงแค่2คนเท่านั้นครับก็จะมีนะครับเป็นทางด้านครับนัดดีนะครับและคนที่2คนสุดท้ายเป็นทางด้านครับเวอร์เมียนะครับก็จะเห็นว่าครับผู้เล่นครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นครับในค่ำคืนนี้จะเป็นนะครับเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับที่ผู้เล่นนะครับจะมีมากกว่านะครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะแต่ก็ไม่ใช่นะผู้เล่น ตัวสำคัญหลักนะครับของทางด้านนะครับปารีสนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทีมเจ้าบ้านอย่างทางด้านนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-3-3 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านครับเซวาริเย่นะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านปาโซนะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านครับมากินยอนนะครับและ3กลางรุกนะครับ ก็ใช้เป็นทางด้านนะครับฟาเบียนหลุยนะฮะวิตินยานะครับและเนเวสนะครับส่วนนะครับ3ตัวบนนะครับวันนี้นะฮะที่จะใช้นะครับก็เป็นทางด้านครับสควารัสเคเลียนะฮะที่ยืนตำแหน่งนะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวาเป็นทางด้านดูเอนะครับและหน้าเป้านะครับก็เป็นทางด้านครับอุสมานเดมเบเล่นะฮะที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านมาร์เซย์นะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 3-4-2-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านลุลลี่นะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วน3ตัวท้ายนะครับก็เป็นทางด้านครับประวานนะที่ยืนตำแหน่งนะครับแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายเป็นทางด้านครับเมดินานะครับและเซนเตอร์นะครับตัวสุดท้ายนะใช้เป็นทางด้านนะอีแกนไลลี่นะครับส่วนนะครับกลางลูกนะครับที่ยืนคู่กันในวันนี้ฮะจะใช้เป็นทางด้านครับเมสันกรีนวูดนะที่ยืนคู่กับทางด้านครับปายเซานะครับและหน้าเป้าก็เป็นทางด้านครับอุบาเมยังนะฮะที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านครับมาร์เซยนะครับและสำหรับ คู่นี้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันครับและทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับ Head to Head ครับในการพบปะกันครับจะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างเปเชนะครับที่ทำได้ดีกว่าครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับก็ออกมาที่ดูดีนะทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซะมากกว่านะครับแต่ทางด้านนะครับ ตลาดนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับตรงนี้จะให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านมาร์เซยนะครับอยู่ที่ 0.93 นะครับส่วน เจ้าบ้านปารีสนะครับอยู่ที่ 0.99 เท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นว่านะครับตลาดที่เปิดมานะครับ rate ตรงนี้จะแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับอย่างผู้มาเยือนมาร์เซยนะครับแต่ทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 4.13 ครับ rate ก็จะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านซะมากกว่าเลยนะครับอยู่ที่ 1.55 นะครับอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับส่วนนะครับผู้มาเยือนนะครับมาร์เซยนะก็อยู่ที่ 5.10 นะครับและ1คูณ2ตรงนี้นะครับก็จะให้ rate แข็งตึงนะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับและในค่ำคืนนี้เองนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.00 นะครับจาก Head to Head ในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับจะดูดีนะครับมาทางด้านเจ้าบ้านนะครับซะมากกว่านะครับถึงแม้นะครับทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมานะครับ 1.00 นะครับจะให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างมาร์เซย์ก็จริงนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2หรือว่าอัตราผลเสมอนะครับจะดูดีนะครับไปทางด้านนะครับอย่างเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับการแข่งขันนะครับ90 นาทีนะครับที่เป็นทางด้านนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.0 นะครับพี่หลอก็คิดว่านะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับสามารถทะลุผ่านกำแพงนะที่ 1.00 นะครับตรงนี้นะครับไปได้อย่างแน่นอนนะครับและการแข่งขันใน 90 นาทีนะก็สามารถเก็บ 3 แต้มไปได้นะครับจบการแข่งขันนะครับเป็นทางด้านนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่ ทำประตูนะครับอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ไปนะครับที่2-0นะครับและในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่คว้าถ้วยรางวัลไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับและส่วนทางด้านนะครับคู่ที่4นะฮะคู่สุดท้ายนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะครับกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเจนัวนะครับที่ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 2:45 นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 ครับก็ให้เลยนะครับแข็งตึงนะครับมาทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างเอซีมิลานนะครับสมากกว่านะครับอยู่ที่ 0.80 ครับส่วนนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเจนัวนะครับอยู่ที่ 1.13 นะครับและทางด้าน1คูณ2หรือว่าอัตราผลเสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 4.08 ก็ให้เลยนะครับแข็งตึงมาทางด้านเจ้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 1.43 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับเจนัวอยู่ที่ 7.20 นะครับก็จะเห็นว่านะครับทางด้านตลาดนะครับที่เปิดมานะครับและทางด้าน1คูณ2ตรงนี้เองนะครับก็ให้เลยนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านเอซีมิลานนะครับสมากกว่าเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับของคู่นี้นะครับในศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับที่ดูดีกว่านะครับอยู่อันดับที่2นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับก็แข่งไป 17 นัดนะครับชนะ 11นะครับเสมอ 5 แพ้ไป1นะครับมีอยู่ 38 คะแนนครับส่วนนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเจนัวนะครับก็อยู่อันดับที่ 17นะครับของอันดับตารางคะแนนครับก็แข่งไป 18 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ไป 9 ครับมีอยู่ 15 คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็จะเห็นว่านะครับอันดับนะครับตารางคะแนนตรงนี้นะจะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับที่ดูดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดครับก็จะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับที่ทำได้ดีกว่ามากเลยนะครับก็เก็บชัยชนะได้3ครับเสมอนะครับไป2นะครับและนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเอซีมิลานบุกไปเยือนทางด้านเจนัวนะก็ได้เฉือนชนะมานะครับที่2-1นะครับส่วนนัดรองลงมาครับเมื่อปี 2024 นะครับก็เป็นทางด้านเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเจนัวนะครับก็ได้เสมอนะที่0-0นะครับก็ถือว่านะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันใน5นัดล่าสุดตรงนี้นะครับ ที่ออกมานะครับก็จะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะครับที่ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน10นัดล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะครับใน10นัดล่าสุดนี้นะครับก็ออกมาที่ค่อนข้างนะครับจะดูดีเลยนะครับก็เก็บชัยชนะครับมาได้6นะครับเสมอ2นะครับพ่ายแพ้ไป2นะครับและนัดล่าสุดนะก็เป็นทางด้านเอซีมิลานครับบุกไปเยือนทางด้านคายารี่นะฮะก็ได้เอาชนะมาที่1-0ครับส่วนทางด้านนะครับนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านเอซีมิลานครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวโรนานะครับก็ได้ถล่มทัพทางด้านเวโรนานะครับไปถึง3-0นะครับและก่อนหน้านี้นะครับเอซีมิลานครับบุกไปเยือนทางด้านนาโปลีนะก็พ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านนะครับนาโปลีไปถึง2-0ครับแต่ก็ถือว่าถ้าฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมๆนะครับของทางด้านเอซีมิลานทำใน10ล่าสุดตรงนี้นะก็ออกมาที่ค่อนข้างนะครับดูดีเกือบ very good กันเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับใน10นัดล่าสุดนะครับของทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเจนัวนะครับก็ออกมานะครับที่ค่อนข้างนะครับเกือบย่ำแย่เลยนะครับใน10นัดนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่3นะครับเสมอ3นะครับพ่ายแพ้นะครับไป 4นะครับและนัดล่าสุดเองนะเป็นทางด้านเจนัวนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านปิซ่านะก็ได้เสมอนะที่1-1นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านเจนัวบุกไปเยือนทางด้าน AS โรม่าก็พ่ายแพ้ให้กับ AS โรม่านะครับไปถึง3-1นะครับและก่อนหน้านี้นะก็เป็นทางด้านนะครับเจนัวนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับอาตาลันตานะครับก็ได้พ่ายแพ้กับอาตาลันตานะครับไปถึง1-0นะครับก็จะเห็นว่านะครับฟอร์มการเล่นของทางด้านเจนัวนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้ครับออกมานะครับที่ย่ำแย่เลยนะครับและในค่ำคืนนี้เองนะครับสำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเอซีมิลานนะครับกับทางด้านเจนัวนะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างเจ้าบ้านเอซีมิลานครับก็มีเพียงแค่2คนนะครับก็เป็นทางด้านกิมบิเนสนะครับและคนที่2ก็เป็นทางด้านนักกุนคูนะครับส่วนนะครับฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเจนัวนะครับก็มี2คน เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นทางด้านนะครับ เอคูบันนะครับกับอีกคนนะครับเป็นทางด้านนะครับโอนานานะครับก็จะเห็นว่านะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะไม่ได้ลงเล่นครับในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้นะก็ออกมาที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับและก็ไม่ใช่นะครับผู้เล่นหลักด้วยนะครับของสำหรับทั้งสองทีมเลยนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของผู้เล่นทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับเอซีมิลานวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ3-5-2นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านมายานนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วน3ตัวท้ายนะครับก็เป็นทางด้านครับพาฟวิกนะฮะที่ยืนตำแหน่งนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นทางด้านโทมูรินะครับและเซนเตอร์นะครับตัวสุดท้ายเป็นทางด้านนะครับกาเบียนะครับส่วนนะครับกลางรุกนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับของสำหรับเอซีมิลานนะครับก็เป็นทางด้านโมดิตนะครับที่ยืนนะครับและหน้าเป้าในวันนี้นะครับที่ยืนคู่กันครับก็ใช้เป็นทางด้านครับเลโอนะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านครับลอฟตัสซิกนะครับที่ยืนคณะเป้านะครับให้กับทางด้านครับเอซีมิลานนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up 11ตัวจริงนะครับของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านเจนัวนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ3-5-2นะครับเช่นเดียวกันกับทางด้านครับเอซีมิลานครับแต่ว่าแล้ววันนี้นะก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านเลอาลี่นะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะส่วน3ตัวท้ายนะก็เป็นทางด้านนะครับมาคันดาลี่นะครับที่ยืนตำแหน่งนะครับแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายเป็นทางด้านวาเกสนะครับและเซนเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านออสติกาดนะครับและกลางรุกนะครับของทางด้านเจนัวนะครับในการคุมเกมนะก็เป็นทางด้านเฟนดรุปนะครับส่วนหน้าเป้านะครับ2ตัวคู่นะจะใช้เป็นทางด้านวิตินยานะที่ยืนคู่กับทางด้านโคลัมโบนะฮะที่ยืนคณะเป้าให้กับทางด้านนะครับเจนัวนะครับและสำหรับนะครับทั้ง2ทีมนี้นะครับ head to head นะครับในการพบปะกันและทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้ครับ ก็จะดูดีนะครับไปทางด้านนะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านเอซีมิลานนะครับซะมากกว่านะครับและทางด้านนะครับตลาดนะที่เปิดมานะครับ ที่ 1.00 นะครับจะให้ rate นะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านเลยนะครับและ1คูณ2หรือว่าตามผู้เสมอนะครับก็เปิดมานะครับให้ rate แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับและในค่ำคืนนี้นะก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านเอซีมิลานนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.25 นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านเจนัวนะครับพี่หลอคิดว่านะครับค่ำคืนนี้นะครับเอซีมิลานนะครับสามารถนะครับทะลุผ่านกำแพงนะครับที่ 1.25 ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะ head to head นะครับและทางด้านฟอร์มการเล่นส่วนทางด้านตลาดหรือว่า1คูณ2ตรงนี้นะครับจะดูดีนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานก็จริงนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่วิเคราะห์มานะครับก็ดูดีนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างเอซีมิลานนะครับซะมากกว่าเลยนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอนะครับก็ขอดูนะครับกำแพงนะฮะที่2นะครับที่ตั้งมานะอยู่ที่ 1.00 นะครับพี่หลอคิดว่านะครับเอซีมิลานครับสามารถนะทะลุผ่านกำแพงนะที่ 1.00 นะตรงนี้นะครับไปได้อย่างแน่นอนนะครับและการแข่งขันนะครับใน 90 นาทีนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเอซีมิลานนะครับที่เก็บ 3 แต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านนะครับ เจนัวได้นะครับที่2-0นะครับและถ้าหากนะครับพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับตรงนี้นะก็สามารถนะคอมเมนต์นะที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับของคู่นี้กันด้วยนะครับคู่ระหว่างครับ แอตมาดริดนะครับพบกับทางด้านครับเรอัลมาดริดนะครับว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถครับคอมเมนต์นะที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมาที่ครอบครัวของพี่หลอนะครับหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับที่เป็นคู่พระเอกนะครับบทสรุปก็อยู่ที่ครอบครัวหรือว่าบ้านหลังคาเขียวเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถนะครับมาตามลายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอกันได้เลยนะครับที่ @PL นะครับ169นะครับและสำหรับวันนี้เองนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากหน่อยนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับในการฟังคลิปวิเคราะห์นะครับของหลอติวบอลนะครับในวันถัดไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องไปแล้วนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ